เอิญกลับมาต่างจังหวัดแล้วคือ บ้านนี้กำลังจะทำความสะอาดแล้วทุกคนมาดูนี่
ทำไมมีอะไรอ่ะ
เห็นอะไรไหม
คืออะไรอ่ะ
เห็นอะไรไหมทุกคน
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรเอิญ
คืออะไรอ่ะ
ตัวอะไร
เป็นคนๆเลย
เฮ้ย
เหมือนตัวแมวตายเหรอเธอ
เฮ้ย
ปวกตัวนั้น
ปวกบ่อยาย
เออ
เมืองยายเราบอกว่าปวก
บอก
ปวกตัวมันติดตัวเงี้ยน
บอกบอก
ปวกอีหยังมันเป็นสีดำ
ไหน
ใช่ไหมอ้าย
อะไร
คิวมึงกูตกใจ คิวมึง
โอ้ยแมว
โอ๊ย คิวเห็นตาไหมเมื่อกี้นี่
แมวแมว
โอ๊ย โอ๊ย
เอามาขึ้น
ทำไมไปอยู่อย่างนั้นลูก
เออ
โอ๊
<laughs>
แมวมันขึ้นมันคนทำความสะอาดมันก็ขึ้นไป
ย โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ยคนด้วยคนมา
อุ้ยอุ้ย
หมี
อย่างล่ะ
ตายทุกคน
ไปไปลงไปแม่
เอ้ยเห็นมันอยู่นั่นแหละยาย
เออมัน
เห็นมันอยู่นั่น
มันที่ตาเห็นทำความสะอาดมันคุณเดี๋ยวมันล้างขึ้นมา
โอ๊ย